แพทริเซีย-โน๊ตโพสต์รูปและคลิปน้องเอลิเซียทำคนทักเป็นเสียงเดียวกัน ก็ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าทำไมคุณพ่อป้ายแดงอย่างโน๊ต วิเศษนั้นถึงบอกภรรยาอย่างแพทริเซียที่เพิ่งคลอดลูกคนแรกว่าอยากมีลูกคนที่2แล้ว ก็เพราะลูกสาวคนแรกน้องเอลิเซียนั้นมาเติมเต็มความรักและความสุขของทั้งคู่ และล่าสุดทั้งคู่นั้นก็ได้พร้อมใจกันโพสต์รูปและก็คลิปของลูกสาวแพทริเซียนั้นได้โพสต์รูปคู่กับน้องเอลิเซียที่นอนอยู่บนเบาะใส่ที่คาดผมน่ารักน่ารัก และทางด้านของโน๊ต วิเศษก็ได้โพสต์คลิปของลูกสาวตัวน้อยพร้อมแคปชั่นว่าเอลิเซีย 5 weeks เรียกว่าใครที่เห็นคลิปที่พ่อโน้ตนั้นได้โพสต์ในอินสตาแกรมเนี่ยเป็นต้องมีแต่คนทักว่าลูกสาวพ่อชัดๆ และแก้มของน้องเนี่ยที่ทุกคนทักเป็นเสียงเดียวกัน เพราะว่ามันเต็มมากลูก เช่น แก้มได้แต่ใดมาลูก แก้มหนูน้อยเอลิเซียจิ้มลิ้มเลย so cute แก้มแก้มแก้มน่ารักมากๆเลยค่ะ เต้าก้อนน่ารัก แก้มแน่นมากลูก แก้มเป็นพวงเลย เหมือนจะหนักแก้มลูก ลุกไม่ขึ้นแล้ว หนูติดแก้มค่ะพ่อ หน้าเหมือนคุณพ่อมากเลยลูก น่าเอ็นดูเป็นต้น น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ